สวัสดีครับ ผมนาย Natchanon Homchuen ชื่อเล่นชื่อว่าฟุกนะครับ รหัสนิสิต 66361518 อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธานะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอในสไลด์เรื่อง C Data Type นะครับ ไปรับฟังกันเลยนะครับ C Data Type นะครับ แบ่งออกมาเป็น Basic แล้วก็ Structure นะครับ โดย Basic ก็จะแบ่งแยกออกเป็น Integer นะครับ โดย Integer ก็จะแบ่งแยกออกเป็น char short int long นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ Basic ก็จะแยกออกเป็น floating นะครับ โดย floating ก็จะแยกออกมาเป็น float double แล้วก็ long double นะครับ แล้วก็ C data type นะครับ ที่แบ่งออกเป็น structure นะครับ โดยตัว structure ก็จะแบ่งออกเป็น array pointer struct union แล้วก็ enum นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น tree variable นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบตัวอย่างของ tree variable นะครับ ตามนี้เลยนะครับ โดย int var หนึ่ง var สอง var สามนะครับ int total นะครับ var หนึ่งเท่ากับ สิบ var สองเท่ากับ ยี่สิบ var สามเท่ากับ สามสิบนะครับ var หนึ่ง สิบ var สอง ยี่สิบ var สาม สามสิบ total ก็หกสิบนะครับ ก็คือ total ก็จะเท่ากับ var หนึ่งบวก var สองบวก var สามนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปแบบมันของ tree variable นะครับ c เท่ากับห้า p อันนี้ pc เท่ากับห้านะครับ คูณ pc เท่ากับห้านี่ก็คูณ pc เท่ากับสิบเอ็ดตัวนี้ก็ c เท่ากับสองครับ c เท่ากับห้านี้ pc เท่ากับ at c c เท่ากับสิบเอ็ดนี้คูณ pc เท่ากับสองนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ตัวแปรแถวลำดับนะครับ array นะครับ รูปแบบนะครับ ชนิดข้อมูล ชื่อตัวแปรนะครับ แล้วก็มีวงเล็บปีกา เอ้ย วงเล็บใหญ่นะครับ เปิดจำนวนเต็มแล้วก็วงเล็บใหญ่ปิด colon นะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับนี่ โดยอ่า total นะครับ ก็จะเท่ากับ var อันนี้ศูนย์นะครับ บวก var หนึ่งบวก var สองครับ โดย var ศูนย์เท่ากับสิบ var หนึ่งเท่ากับยี่สิบ var สองเท่ากับสามสิบนะครับ ตามนี้เลยนะครับ โดยอ่า total ก็จะเท่ากับหกสิบนะครับ ต่อมานะครับ ตัวแปรแถวลำดับนะครับ array นะครับ แถวลำดับ array นะครับ เป็นตัวแปรชนิดโครงสร้างนะครับ ที่สามารถเก็บข้อมูลประเภทเดียวกัน same data type นะครับ หลาย ๆ ตัวแปรนะครับ หลาย ๆ ตัวนะครับ ไว้ด้วยกันนะครับ ภายใต้ชื่อเดียวกันนะครับ single name นะครับ และเก็บค่าไว้ในหน่วยความจำในพื้นที่ติดต่อกันนะครับ adjacent นะครับ memory location นะครับ สามารถเข้าถึงข้อมูลแต่ละค่าด้วยการเรียกชื่อนะครับ พร้อมทั้งระบุค่าดัชนีนะครับ index นะครับ ซึ่งบรรจุอยู่ในวงเล็บ วงเล็บใหญ่นะครับ square bracket นะครับ ในภาษา C นะครับ ค่าดัชนีนะครับ index หรือค่า subscript นะครับ จะเริ่มต้นที่ศูนย์เสมอนะครับ ค่า base address นะครับ คือค่าตำแหน่งที่อยู่เริ่มต้นของแถวลำดับนะครับ หรือตำแหน่งช่องที่ศูนย์นะครับ ของแถวลำดับ ซึ่งค่านี้มีความสำคัญมากนะครับ สามารถใช้ในการคำนวณหาตำแหน่งที่อยู่ของแถวลำดับช่องอื่น ๆ ได้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นตัวอย่าง array ชนิดอื่น ๆ นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ นี่นี่ก็จะเป็น base address นะครับ นี่ตามนี้เลย นี่ก็ char name นะครับ อันนี้เป็น float float num นะครับห้าอันนี้ char name สิบนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ การให้ค่าแก่ตัวแปรแถวลำดับนะครับ จะเป็นชุดคำสั่งนะครับ int temp ห้านะครับ อันนี้ก็คือสร้างตัวแปรแถวลำดับชนิดจำนวนเต็มห้าช่องนะครับ int m เท่ากับสี่ครับ temp ศูนย์เท่ากับศูนย์ temp สองเท่ากับสอง temp สามเท่ากับสามนะครับ อันนี้ temp m เท่ากับ temp สามบวกหนึ่งร้อยนะครับ นี้ temp หนึ่งเท่ากับ temp สี่ลบยี่สิบนะครับ temp หนึ่งมีค่าเท่าไหร่ครับ ตามนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ การให้ค่าแก่ตัวแปรแถวลำดับนะครับ ด้วยคำสั่ง for นะครับ นี่ก็จะเป็นชุดคำสั่งนะครับ ก็เป็น float temp ห้านะครับ int m for m เท่ากับศูนย์ m น้อยกว่าห้า m บวกบวกนะครับ temp m เท่ากับ m คูณสองนะครับ m เท่ากับสาม temp m บวกหนึ่งอะไรเอ่ยครับ temp m บวกหนึ่งอะไรเอ่ยตามนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ การกำหนดค่าให้แก่สมาชิกในแถวลำดับนะครับ การกำหนดค่าเริ่มต้นนะครับ initializing นะครับ int a ห้านะครับ เท่ากับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ แล้วก็ colon นะครับ int a ห้าเท่ากับศูนย์นะครับ มีค่าเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ อันนี้ int a วงเล็บใหญ่นะครับ เปิดปิดหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ไม่ระบุจำนวนช่องนะครับกำหนดค่าภายหลังด้วยคำสั่ง for loop นะครับ for int i เท่ากับศูนย์ i น้อยกว่า n i บวกบวกนะครับ ai นะครับ เท่ากับ i บวกหนึ่ง colon นะครับ ต่อมานะครับ การสั่งพิมพ์นะครับ int age นะครับห้าเท่ากับสี่สิบ สิบสามยี่สิบสิบเก้าสามหกนะครับ colon นะครับ ตามนี้เลยนะครับ โดยฝั่งนี้นะครับ ค่า output ที่ออกมานะครับ ก็จะเท่ากับสี่สิบ สิบสาม ยี่สิบ สิบเก้านะครับ แล้วก็สามสิบหกนะครับ อันนี้ฝั่งนี้นะครับ ค่า output ที่ออกมาก็จะเท่ากับ สามสิบหก สิบเก้า ยี่สิบ สิบสาม แล้วก็สี่สิบนะครับ ตามนี้เลย ต่อมานะครับ const variable นะครับ รูปแบบนะครับ const ชนิดตัวแปรชื่อตัวแปรนะครับ เท่ากับค่าคงที่นะครับ ตัวอย่างนะครับ const int x เท่ากับเจ็ดนะครับ colon นะครับ ต้องกำหนดค่าเริ่มต้นทันทีนะครับ ที่สร้างตัวแปรชนิด const นะครับ อาจเรียกตัวแปรชนิดนี้ว่า read only only นะครับ variable นะครับ ต้องกำหนดค่าให้ทันทีนะครับ const int x นะครับ อันนี้ผิดนะครับ เพราะ x ไม่ได้ถูกให้ค่าเริ่มต้นครับ นี่ x เท่ากับเจ็ดนะครับ อันนี้ก็ผิดเหมือนกันนะครับ เพราะ x ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ ตามนี้เลย ต่อมานะครับ array size นะครับ แบบคงที่นะครับ const นี่ก็จะเป็นตัวอย่างชุดคำสั่งนะครับ ตามนี้เลย โดยนะครับประโยชน์คือถ้าต้องการเปลี่ยนขนาดของแถวลำดับในโปรแกรมนะครับ เราสามารถทำได้โดยเปลี่ยนเพียงตำแหน่งเดียวนะครับ อันนี้นะครับ ค่า output ที่ออกมานะครับ อันนี้ก็ element นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ value นะครับ อันนี้ก็ศูนย์ศูนย์อันนี้ก็หนึ่งสองนะครับ อันนี้ก็สองอันนี้เป็นสี่นะครับ อันนี้เป็นสามอันนี้เป็นหกอันนี้เป็นสี่อันนี้เป็นแปดอันนี้เป็นห้าอันนี้เป็นสิบอันนี้เป็นหกอันนี้เป็นสิบสองนะครับ อันนี้เจ็ดอันนี้สิบสี่นะครับ อันนี้แปดอันนี้สิบหกนะครับ อันนี้เก้าอันนี้สิบแปดโดยค่า element นะครับ element นะครับ ก็จะอ่าค่า value นะครับ จะเป็นสองเท่าของ element นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ นี่ก็จะเป็นชุดตัวอย่างโค้ดคำสั่งของ bar graph นะครับ ตามนี้เลย ตามนี้นะครับ ค่า output ที่ออกมานะครับ element นะครับศูนย์หนึ่งสองสามสี่นี้ value นะครับ ว่าเป็นเก้าสามห้าเจ็ดสองนี้ histogram นะครับ เป็นดอกจันอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะมีดอกจันเก้าตัว นี้สามตัว นี้ห้าตัว นี้เจ็ดตัว แล้วก็อันนี้สองตัวนะครับ อิงมาจากตัว value เลยนะครับ ถ้าสังเกตตัว histogram ต่อมานะครับ เป็นโค้ดคำสั่งของ minimum value นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ค่า output ที่ออกมานะครับ the minimum value is one นะครับ นี่คือค่า output นะครับ ต่อมานะครับเป็น two dimensional array นะครับนี่รูปแบบนะครับ ชนิดข้อมูล ชื่อตัวแปรนะครับจำนวนแถวจำนวนหลัก colon นะครับ อย่างอันนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ int a สามอันนี้เป็นสี่นะครับนี่จะเป็น row ศูนย์ row หนึ่ง row สองอันนี้ก็จะเป็นคอลัมน์ศูนย์คอลัมน์หนึ่งคอลัมน์สองคอลัมน์สามนี่เป็นคอลัมน์ subscript นะครับนี่ตัวนี่เป็น array name นี่เป็น row subscript อันนี้ a ศูนย์ศูนย์นะครับ เป็นสมาชิกตัวแรกนะครับ อันนี้เก็บอยู่ที่ตำแหน่ง base address นะครับ ตามนี้เลย ไปศึกษากันได้นะครับ ต่อมาครับเป็น two dimensional array เป็น con นะครับ con dot การให้ค่าเริ่มต้นนะครับ initializing นะครับนี่ จัดกลุ่มทีละแถวนะครับ group by row นะครับ โดยใส่ไว้ในวงเล็บปีกกาเปิดปิดนะครับ ถ้าระบุไม่ครบจะให้ค่าเป็นศูนย์นะครับ นี้ nb สองสองครับ เท่ากับอันนี้เป็นหนึ่งอันนี้เป็นสองอันนี้เป็นสามอันนี้เป็นสี่ row ศูนย์ row หนึ่งตามนี้นะครับ นี้ int b สองสองครับ เท่ากับนี้หนึ่งอันนี้สามอันนี้สี่ตามนี้เลย ต่อมานะครับ three dimensional array นะครับนี่ int monthly sale นะครับห้าสิบสองสามหรือ con n underscore depth นะครับ เท่ากับห้านะครับ colon อันนี้ con n underscore month นะครับ เท่ากับสิบสอง colon อันนี้ con n เท่ากับ เอ้ย con n underscore store เท่ากับสาม colon นะครับ int sale นะครับ n underscore depth n underscore month n n underscore store นะครับ นี่เป็น row column sheet นะครับ ตามนี้เลย ต่อมานะครับเป็น three dimensional array เป็น con ครับ จะเป็นรูปแบบตามนี้เลยครับ อันนี้ช่องนี้นะครับจะเป็นเซลล์สามเจ็ดศูนย์อันนี้ช่องนี้จะเป็นเซลล์สองสิบเอ็ดสิบเอ็ดครับสาม store sheet นี้ห้า depth row นะครับตามนี้เลยครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองไปศึกษาแบบละเอียดกันได้นะครับนี้ ต่อมานะครับเป็น passing array as argument นะครับ ใน C นะครับ ถ้าเราส่งผ่านแถวลำดับ array นะครับ ไปยังฟังก์ชันแบบ reference เสมอนะครับ always pass by reference โดยไม่ต้องมีการใส่ at นะครับ จะมีการส่งเฉพาะ base address นะครับ ของแถวลำดับไปนะเท่านั้นนะครับ เหตุผลเพราะนะครับ แถวลำดับมักจะมีการกำหนดให้มีสมาชิกหลายช่องนะครับ ซึ่งจะเสียเวลาในการสำเนาค่ารวมทั้งเปลืองพื้นที่มาก ถ้าใช้ pass by value นะครับ เพื่อระบุว่าชื่อตัวแปรเป็นแถวลำดับจะต้องใส่วงเล็บเปิดปิดเป็นวงเล็บใหญ่นะครับ ต่อท้ายชื่อตัวแปรนะครับ เมื่อต้องการส่งผ่านแถวลำดับหนึ่งชุดนะครับ ไปยังฟังก์ชันเราควรจะส่งทั้งชื่อแถวลำดับนะครับ base address และจำนวนสมาชิกนะครับ number of element นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวอย่างโค้ดคำสั่งนะครับของ minimum value นะครับตามนี้เลย นี่นะครับ โดยค่า output ที่ออกมานะครับ ก็จะเป็น the minimum value is one นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น reverse order นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างโค้ดคำสั่งนะครับของ reverse order นะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ โดยนะครับค่า output ของคำสั่งนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็น enter five number นะครับ ก็จะเป็น five eight one six four นะครับ Here they are in reverse order นะครับ four six one eight five นะครับ ตามนี้เลย ต่อมานะครับก็จะเป็นสไลด์สุดท้ายที่จะนำเสนอในวันนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง two dimensional array นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของโค้ดคำสั่งนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ที่โยงไปก็คือต้องระบุจำนวนหลักเลยนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นสามนะครับ อันนี้ก็สามโดยค่า output ของ two dimensional array นะครับ ของคำสั่งนี้นะครับ ก็จะเป็น value in array one by row r one two three four five six นะครับ อันนี้ value in array two by row r นะครับ one two three four five zero นะครับ อันนี้ก็เป็น value is array three by row r one two zero อันนี้ก็จะเป็น four zero zero นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไปศึกษามาได้นะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ